ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับจะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม พศ 2565 นั่นเอง ซึ่งเมื่อวานเป็นวันหยุดโอ้ก็ไปล้อมรั้วนะโอ้เจ็บหลังมากนะครับเพราะว่าโอ้เสาต้นหนึ่งมันก็หนักนะแล้ววันหยุดไม่มีคนอยู่เจ้าของร้านก็เป็นผู้หญิงอีกคนงานไม่มีใครอยู่คนยกเอง ไม่พอนะพอจะขึ้นรถกลับไอ้สุภโชคประตูมันล็อกเพราะฉะนั้น ใครที่ขับรุ่นเก่านะอย่าเพิ่งไปไว้ใจเอากุญแจไว้ข้างนอกตลอดเมื่อวานกับดีนะเขายังไม่ทันได้ไปขอเขาติดมอไซค์กลับมาลงที่ หน้าแล้วก็ขับรถอีกคันหนึ่งไปเอากุญแจที่บ้านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหลือกล้องวงจรปิดนะครับเดี๋ยวติดสัก2ตัว ไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันมี FC ขอมาคือถ้าสมมุติว่าไม่มีรุ่นที่ขอนะเดี๋ยวพี่ต่ายขอสงวนสิทธิ์นะครับในการถ่ายรุ่นที่อยากถ่าย <laughs> มีสงวนสิทธิ์ด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูไปดูรถกัน <laughs> ครับแล้วก็จะเป็นคันนี้นี่เองนะครับที่ทาง FC ขอมาช่วยถ่ายเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 เกรด Z ให้หน่อยเป็นสีบรอนซ์เงินนะทาง FC ขอมาได้เลยครับแต่ว่าไม่ได้บอกนะว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือว่าเกียร์ธรรมดาเพราะฉะนั้นก็เอาคันนี้ไว้ก่อนละกันคันนี้คือเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 เกรด Z สีบรอนซ์เงินนะครับสีของคนขยันคนสู้ชีวิตนะหรือว่าเป็นเงินโบฮีเมียนนั่นแหละคันนี้มันเป็นเกียร์อัตโนมัติราคาอยู่ 937,000 บาทนั่นเองถ้าเป็นตัวเกียร์ธรรมดาจะอยู่ 902,000 บาทนะครับแน่นอนแหละด้วยความที่เป็นเกรด Z จัดอยู่ในอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นท็อปนะครับกระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นนะครับโลโก้ Isuzu ไฟหน้าปรับระดับได้ 4 ระดับนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวไฟ daylight แล้วก็ไฟส่องสว่างของมันเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นหลอด LED นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะที่เป็นหลอด LED ช่วยให้ ทัศนวิสัยเนี่ยเวลาที่ฝนตกหนักหมอกลงจัดเราสามารถเปิดเพื่อเพิ่มการมองเห็นได้แหมพูดเหมือน TikTok เลยนะเปิดการมองเห็น <laughs> ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ถือว่าสุดจัดแล้วก็ครบครันมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวระบบเบรก ABS นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวทางลื่นออกตัวในทางลาดชันแล้วก็ตัวนี้ถึงมันจะมีลักษณะที่เขาเรียกว่ามันเป็นรถที่มีคันใหญ่มากๆนะแสดงว่ามันใหญ่มากกว้างมากนั่งสบายมากนั่นเองแต่ว่ามันขับในเมืองคล่องมากๆนะครับเพราะว่ามันมาพร้อมกับเจ้าตัววงเลี้ยวที่แคบเพียงแค่ 6.1 เมตรเท่านั้น แคบเพียงแค่ 6.1 เมตรเท่านั้นเองเวลาที่เรากลับรถหรือว่ายูเทิร์นนะครับตามต่างจังหวัดที่ถนนมันแคบๆเนี่ยก็สามารถทำได้แบบสบายๆชิวๆนะแต่ว่าทางไหนที่เขาไม่ให้กลับก็อย่าไปกลับนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวล้อแม็กซ์นะครับลายก้างปลาขนาด 18 นิ้วนะแล้วก็ จับคู่กับเจ้ายาง Bridgestone เบอร์ยางของมันเนี่ยก็จะเป็น 265 60 18 ระบบเบรกด้านหน้านะครับก็จะเป็นเจ้าตัวดิสเบรกขนาดใหญ่ทำงานพร้อมกับเจ้าตัวคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่นะครับช่วยให้หยุดแล้วก็เบรกอย่างมั่นใจกันสะเทือนคู่หน้านะครับมันก็จะเป็นเจ้าตัว coil spring นั่นเองมีเหล็กกันโคลงนะครับมีโช้คอัพแก๊สให้นะครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยว่านิ่มนวลแน่นอนสำหรับเจ้า 4 ประตูคันนี้บันไดข้างหล่อๆมาจากโรงงานเลยแล้วก็รุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้เราสังเกตดูไหมว่าเวลาเปิดโอ้มันหรูมากเหมือนรถยุโรปจริงๆเลยที่ไหนได้มันเป็นอีซูซุของเรานี่เองโหปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้าใบปัดน้ำฝนนะครับปัดได้เงียบแล้วก็สะอาดมากๆเป็นแบบ built-in เสาอากาศออกแบบให้มีความสั้นรับสัญญาณได้ชัดเจนแล้วก็ไกลมากๆเลยทีเดียวรุ่นนี้นะครับสัญญาณการขโมยมีมาให้นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเปิดประตูผิดก็เรียกว่าปิดพิธีของมันเนี่ยมันก็จะร้องนะแล้วรุ่นนี้มาพร้อมกับมือจับที่มันเป็นโครเมียมมาให้อันนี้คือโครเมียมมันมีมาจากโรงงานเลยนะทั้ง4บานนะครับประตูทั้ง4บานแล้วก็กระบะของเขาเป็นกระบะขึ้นรูปชิ้นเดียวขนาดใหญ่นะครับลดรอยต่อนะครับที่มันต้องทำอย่างนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับแล้วก็ ลดโอกาสในการเกิดสนิมนั่นเองซึ่งนะครับจากที่เราดูคลิปที่แล้วนะมันก็สามารถใส่เจ้ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ปิดฝาท้ายได้ด้วยไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้แล้วก็ตัวไฟเบรกดวงที่3เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับที่เพิ่มความปลอดภัยเพราะว่าเวลาที่เขาเบรกเนี่ยคนอื่นจะเห็นได้ชัดเจนมากที่สุดเพราะว่าเขาอยู่ในตำแหน่งที่สูงสุดนั่นเองเจ้าตัวล้อแม็กซ์ด้านหลังนะครับมันใช้ขนาดเดียวกันหมดเลยแตกต่างแค่เจ้าตัวเบรกนะครับด้านหลังมันเป็นดรัมเบรกเนื่องจากกระบะ4ประตูเนี่ยบางทีมันต้องบรรทุกด้วยเพราะฉะนั้นมันหนักนะครับเจ้าตัวดรัมเบรกเนี่ยช่วยหยุดได้เป็นอย่างดีเลยเชสซีขนาดใหญ่นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันโอ้ยทำไมดัมปี้ดัมปอดมาจะลูกอันนี้น่าจะอยู่ท้ายเพื่อนนะอยู่เทรลเลอร์ฝนตกพอดีนะครับช่วงนี้พายุเข้าพายุมูหลานเข้านะมูหลานไปก็เดี๋ยวลินปิงมาตัวนี้เรามาดูท้ายรถกันมาดูช่วงล่างกันบ้างนะครับนี่เป็นด้านท้ายของเขานะโอเคโอเคเห็นไหมเนี่ยมีการตรวจสอบ QC ตรวจสอบแล้วโอเคโอเคผ่านไปได้นะครับตัวนี้นะจะมาพร้อมกับระบบการสะเทือนที่ เป็นเจ้าตัวแหนบวางไว้บนเพลามีโช้คอัพแกนให้แหนบของมันเนี่ยเขาเรียกว่าแหนบครึ่งวงรีนะมันจะเป็นครึ่งวงรี ด้านบนยาวที่สุดนะครับเพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่นั่นเองยางอะไหล่มีมาให้นะครับเป็น 18 แต่เป็นล้อกระทะนะแล้วก็รุ่นนี้ใครออกไปนะไม่ต้องซื้อกันชนท้ายเพิ่ม built-in จัดมาเลยจากโรงงาน top ๆนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้แทบไม่ต้องทำอะไรเลยสำหรับใครที่ชอบเดิมๆสวยเดิมๆนานๆนะครับไฟท้ายนี่ LED นะครับไฟเบรกก็ LED เช่นเดียวกันสัญลักษณ์ความเป็นเกรด Z เป็นตัวหนังสือโครเมียมแต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็น Z Auto หรือ Z ธรรมดาอะให้ดูด้านท้ายโดยรวมของมันละกันมือเปิดนี่มือเปิดของมันนะครับเป็นโครเมียมมีความหรูหรามากๆแล้วก็มีเจ้าตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นภายนอกโดยรวมของเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 เกรด Z เกียร์อัตโนมัติราคา 937,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับว่ามันจะอลังการขนาดไหน สมกับที่ FC ขอมาไหมไปไปไป และตอนนี้นะครับก็ภายในก็เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่ไตจะพาพวกเราเข้าไปดูนะครับภายในของเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 เกรด Z เกียร์อัตโนมัติ 937,000 บาทคันนี้กันบ้างนะครับอันดับแรกนะครับตามหลักเราเข้าประตูหลังกันเลยว่าด้านหลังมันมีความกว้างความโอ่อ่าไหมแผงประตูของมันเนี่ยเอาเริ่มจากเจ้าประตูก่อนแล้วกันนะครับการออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่นะครับเปิดได้กว้างทำให้เราขึ้นลงได้สะดวกส่วนแผงประตูด้านข้างของมันเนี่ยหรูหราด้วยการบุนุ่มด้วยหนังมาให้นะครับแล้วก็สวิตช์กระจกไฟฟ้าของมันมาพร้อมกับเจ้าตัวสีดำ piano black ดาบด้านข้างประตูมันจะเป็นเจ้าตัวสีเงินนั่นเองอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับที่ให้มาก็จะเป็นเจ้าตัว ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตร ลำโพงที่มีขนาดใหญ่นะครับพื้นห้องโดยสารของเขาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวพรมสีดำแบบนี้เลยนะครับเวลาทำความสะอาดเราก็สามารถดูดฝุ่นได้นะเพราะพรมเขาก็จะเก็บพวกก็เรียกว่าเศษอะไรนิดๆก็จะเก็บไว้ให้นะครับมันไม่ปลิวไว้ที่อื่นเราก็ดูดออกจากพรมซะแค่นั้นเองตัวนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวแอร์ด้านหลังช่วยให้ผู้โดยสารเย็นเร็วเย็นไวเย็นจุใจมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็มีมาให้เบาะด้านหลังของทั้งคู่นะครับของผู้โดยสารกับผู้ขับขี่นะมันจะมีเจ้าตัวช่องใส่เอกสารให้แต่ว่าของผู้โดยสารเนี่ยมันจะมีตัวเกี่ยวสัมภาระให้นะครับรับน้ำหนักสูงสุดได้4กิโลกรัมเลยทีเดียวเสาด้านข้างประตูมันก็จะมีมือจับนะครับช่วยให้เราขึ้นมาในรถได้แบบเขาเรียกว่าสะดวกสบายมากๆยิ่งขึ้นในโหนมือจับแล้วก็ขึ้นมาเลยเหยียบบันไดข้างแล้วขึ้นมานะหลายๆท่านคงนึกภาพออกตัวมือจับบนหลังคาก็มีให้เหมือนกันนะครับนั่งไปว่างๆไม่ต้องทำอะไรก็โหนเล่นแค่นั้นแหละประโยชน์ของมัน อันนี้นะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยเราสังเกตดูเลยว่าโอ้มันออกแบบให้มีความกว้างความหรูหรานะครับรับประกันว่านั่งได้สะดวกสบายไม่แพ้รถเก๋งที่มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็สำคัญเบาะมันมาพร้อมกับเจ้าเบาะหนังนะครับที่เป็นลายใหม่ของปี 2022 อันนี้นะครับเจ้าตัวหมอนรองศีรษะก็มีมาให้ทั้ง3ที่นั่งเข็มขัดนิรภัยก็มีมาให้3ที่นั่งตรงนี้นะครับเป็นที่พักแขนพร้อมกับเป็นที่ใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะเรียกได้ว่าโอ้ครบจุแจงจริงเอ้าเดี๋ยวให้ดูด้านบนนิดนึงด้านบนมันมีอะไร ด้านบนมันเป็นสีเทานะครับพร้อมกับเจ้าตัวลำโพง surround sound นะครับช่วยให้เสียงที่สมจริงมากยิ่งขึ้นตัวไฟส่องสว่างห้องโดยสารมีตรงกลางแล้วก็มีด้านหน้าโอ้ครบมากๆนี่ตรงนี้ก็มีนะครับมือจับไว้โหนแล้วก็ขึ้นไปใช้คำว่าโหนเลยแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัว เฮ้ยทำไมเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันที่ฝนต้องมาแน่ๆเลยวะนะครับอันนี้มันก็จะเป็นเจ้าตัวประตูนะครับประตูที่เป็นฝั่งของผู้ขับขี่นั่นเองบุนุ่มมาให้สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าสีดำนะครับแล้วก็รุ่นนี้มันสามารถพับกระจกมองฟ้าแล้วก็ปรับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้านะมันไม่เขาเรียกว่าไม่ต้องไปพับมือนะครับเราสามารถกดพับตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวลองดูลองนี่กันละเงียบ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะ แล้วทีนี้เบาะคู่หน้าของเขานะครับมาพร้อมกับเบาะคู่หน้าทรงสปอร์ต หมอนรองศีรษะก็เท่สุดๆกันเลยทีเดียว มีเทคโนโลยี Coolmax ให้ด้วย ลดการสะสมความร้อนนะครับ ช่วยเรานั่งได้สะดวกสบายตลอดการเดินทาง แล้วก็การขับขี่นั่นเอง ตอบโจทย์ในเรื่องของสรีระการขับขี่สุดๆด้วย เบาะของผู้ขับขี่ที่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกก็ได้ แล้วก็ทำงานคู่กับเจ้าตัว พวงมาลัยนะครับแบบ multifunction หุ้มด้วยหนัง ซึ่งเบาะมันปรับได้ใช่ไหมพวงมาลัยมันก็ปรับได้เหมือนกันนะครับปรับได้4ระดับดึงเข้าดึงออกดันเข้าดันออกโหเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าตอบโจทย์จริง ๆ เลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับกุญแจที่มี immobilizer ให้ด้วยนะครับเป็นกุญแจที่ป้องกันการสตาร์ทด้วยกุญแจปลอมเอาเดี๋ยวให้ดูพวงมาลัยนิดนึงฝั่งขวานะครับมันจะเป็นเจ้าตัว cruise control นะครับใช้งาน cruise control ฝั่งซ้ายมันจะเป็นมันเขาเรียกว่า มันเป็น multifunction นั่นแหละที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ตรงกลางมันเป็น มันหน้าปัดมันสิไม่ใช่ตรงกลาง หน้าปัดเนี่ยมันเป็นหน้าปัดแบบ Supervision นะครับมันสามารถปรับระดับแสงได้ แล้วก็ข้อมูลการขับขี่ต่างๆ มันบอกได้ชัดเจนและครบถ้วนมากๆเลยตัวคอนโซลด้านหน้านะครับตัวนี้มันจะมีโบนุ่มมาให้เดินด้วยหนังสีเทา เมื่อเรามองโดยรวมเนี่ยโอมันดูมีมิติดูสวยหรูมากๆเลยทีเดียวรถอีซูซุของเรา แล้วก็ตัวนี้นะเฮ้ยมันจะมีเจ้าตัว Miracast ด้วยของเจ้าตัว Android นะมันใช้เสียบสายชาร์จแล้วกดยอมรับนะครับในรุ่นที่มันรองรับ หน้าจอโทรศัพท์ขึ้นยังไง มันก็ขึ้นที่หน้าจออย่างนั้นเลย คลิปที่แล้วหลายๆท่านก็เห็นว่า ช่องของหัวล้านนี่ดูผ่านทางตัวจอ 7 นิ้วได้ด้วย 9 นิ้วก็ดูได้นะ ตัวแอร์ของเขาออกแบบให้มีความหรูหรานะครับ มีเจ้าตัวฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ เกียร์มาพร้อมกับเจ้าตัวเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มีโหมด Revtronic ด้วยนะครับ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นในการขับขี่ มันเป็นเกียร์ที่เสมือนเกียร์ธรรมดานะครับ เวลาเราเข้าเราก็โยกคันเกียร์บวกลบบวกลบเอาไม่ต้องผ่อนคันเร่งนะครับ กระแทกคันเร่งเข้าไปเลย มันมากๆเลยทีเดียว ถ้าใครเคยลองนะ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.9 ใน generation ที่ 2 เรียกได้ว่า 1.9 นะครับ ไปดูวิดีโอที่ไหนก็จะมีเซลล์นะครับ ไม่แรงเท่า 1.9 เลย โอ้ยขยันเซลล์ขยันแขวะจ้างนะครับ 1,900 ซีซีนะครับ ตัวนี้ 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตร รับประกันยาวๆไป 100,000 กิโลเมตร 3 ปีนะครับ ภาษีก็ประหยัดประหยัดนะ 2,495 บาทเท่านั้นเอง อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ 7 โมงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายรูปเอาลงเพจนะครับ ใครสนใจราคาก็เดี๋ยวทักวันนี้นะ เดี๋ยวพี่ต่ายก็จะรีบตอบรีบตอบเมื่อวานมัวแต่ยุ่งเรื่องทำรั้วเลยไม่ได้ตอบนั่นเอง อ่ะ โอเค ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ